สะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
คัจเฉวะโข
คัจเฉวะโข
ตระมา
ตระมานะ
รูโป มาตัง
มาตัง อมิตา
ปุนะ
ปุนะ
อัคคะ
อัคคะ
เหสุ
เหสุ
ทุกโขหิ
ทุกโขหิ
พุทโธหิ
พุทโธหิ
ปุมา
ปุมา
สมาคัมโม
สมาคโม
อัสนัง
อัสนัง
โภชปุตตานัง
โภชปุตตานัง
คัจฉะ
คัจฉะ
บัดนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญท่านพญายมแห่งนรกภูมิ ได้โปรดมาเป็นพยานในการแผ่กุศลของข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเถิด ปโตเมตังปรชีวินังสุคโตจุติ
จิตตะเมตะนิพพานังสุคโตจุติ
ข้าพเจ้านางสาวพรเพชรราชบุตรเกิดวันพฤหัส25 มิถุนายน
ข้าพเจ้านายสมคิดโคมทอง เกิดวันพุธที่ 25 สิงหาคม 2554 ปีวโรงอายุ 45 ปีขอตั้งจิตอธิษฐาน
2524 ขอตั้งจิตอธิษฐาน ถึงเจ้าเกณฑ์ชะตา
เจ้าเกณฑ์
เทวดาที่ปกปักรักษาข้าพเจ้า
เทวดาที่ปกปักรักษาที่ข้าพเจ้า
และกายสังขาร
และกายสังขารนี้
เจ้าบุญเจ้าคุณ
เจ้าบุญเจ้าคุณเจ้ากรรม
นายเวร
เจ้ากรรม
ทั้งอดีตชาติ
ทั้งอดีตชาติและปัจจุบันชาติ
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวรของผู้อื่น
ที่ติดตามข้าพเจ้ามา
ที่ติดตามข้าพเจ้ามา
คนรักสามีภรรยาและครอบครัวในอดีตชาติของข้าพเจ้า
คนรัก สามี
อบายภูมิผีเปรตสัมภเวสี ผีภูมิร่างที่อยู่บริเวณนี้ ขอเชิญทุกๆท่านที่ทราบนามก็ดี ไม่ทราบนามก็ดีมาเดมา
ร่วมอนุโมทนา
ร่วมอนุโมทนา ขอทุกท่านมารอรับบุญและส่วนกุศลณบัดนี้ด้วยเถิด ขอให้ได้ยินเสียงนี้ขอให้มากันหมด มาให้ครบทุกท่าน แล้วก็ข้าพเจ้าขอปล่อยปลาดุก 26 ตัวนี้ ขอปล่อยเพื่อเป็นที่พึ่งแก่ตนเอง เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ศัตรูและเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งในอดีตชาติและปัจจุบัน เพื่อส่งผลบุญให้แก่ตนเองและเจ้าของกายสังขารนี้ หากตัวไหนยินดีขอให้นำความสุขและโชคลาภกลับมาให้ข้าพเจ้า ตัวไหนที่ให้กับศัตรูและเจ้ากรรมนายเวรจงนำเอาสรรพทุกข์สรรพโศกสรรพโรคสรรพภัยเสนียดจัญไรออกไปจากตัวข้าพเจ้านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ ขอให้พระแม่ธรณีพระแม่คงคาเทพเทวดาเจ้าที่เจ้าทางเกณฑ์ เจ้าเกณฑ์ชะตาของข้าพเจ้า ท่านพญายม ท่านพญานาคราช จงเป็นสักขีพยาน
จงเป็นสักขีพยานรับทราบกุศลเจตนาของข้าพเจ้า
และช่วยคุ้มครองชีวิต
ช่วยคุ้มครองชีวิตสัตว์ให้ปลอดภัย สิ้นอายุขัยด้วยอำนาจ
ผลบุญนี้ด้วย
ผลบุญนี้ด้วยเถิด
จงสะเดาะเคราะห์ร้ายของข้าพเจ้า
จงสะเดาะเคราะห์ร้ายของข้าพเจ้า
และเจ้าของกายสังขารนี้ ให้กลับกลายเป็นดี
ให้กลับกลายเป็นดี มีความร่มเย็นเป็นสุข
การงานประสบความ
การงานประสบความสำเร็จ เงินทองไม่ขาดมือ
คนอุปถัมภ์
คนอุปถัมภ์ค้ำจุนเอ็นดู
สมหวังในสิ่ง
สมหวังในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการ มีความเจริญก้าวหน้า
ครอบครัว
ครอบครัวอบ
ปราศจากปัญหา ปราศจากมือที่สามที่จะมาทำให้ครอบครัวแตกแยก ปราศจากหนี้สิน สุขภาพแข็ง